นิทานเรื่อง น้ำแปลงร่าง เรื่องโดยคุณครูสมศรีวงษ์มณฑล ภาพโดยคุณครูรุ่งโรจน์แสงพันธ์ น้ำใสเป็นตัวประหลาดที่มีหน้าตาน่ารัก ตัวของน้ำใสจะอ่อนนุ่ม และใสเหมือนกระจก น้ำใสอยากมีเพื่อนเล่น จึงเดินทางเข้าไปในหมู่บ้าน เด็กๆเห็นน้ำใสก็ตกใจ พากันวิ่งหนีน้ำใสไปหมด น้ำใสรู้สึกเสียใจ และเศร้าใจมากที่ไม่มีใครเล่นด้วย น้ำใสจึงเดินทางต่อไป จนได้พบกับเป็ดน้อย เป็ดน้อยเห็นน้ำใสก็จะวิ่งหนี แต่สะดุดก้อนหินหกล้มเสียก่อน โอ้ยโอ้ย เป็ดน้อยร้อง ให้ฉันช่วยพยุงเธอนะ น้ำใสพูด น้ำใสพยุงเป็ดน้อยไปนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ เป็ดน้อยยังคงร้องไห้อยู่ น้ำใสจึงคิดหาวิธีที่จะทำให้เป็ดน้อยหยุดร้องไห้ เป็ดน้อย เดี๋ยวฉันจะแปลงร่างให้เธอดูนะ ดูดีๆนะ เป็ดน้อย เป็ดน้อยหันไปมองน้ำใส สงสัยว่าน้ำใสจะทำอะไร น้ำใสกระโดดลงไปในขวด แล้วร่างของน้ำใสก็กลายเป็นรูปขวด น้ำใสกระโดดเข้าไปในแจกันที่วางอยู่ข้างๆขวด ร่างของน้ำใสก็กลายเป็นแจกัน น้ำใสกระโดดเข้าไปในแก้วน้ำที่มีน้ำหวานสีแดง ร่างของน้ำใสก็กลายเป็นแก้วน้ำที่มีสีแดงไปด้วย เป็ดน้อยเห็นก็หัวเราะชอบใจ ลืมความเจ็บปวด สนุกจังเลยน้ำใส เป็ดน้อยบอก ตั้งแต่นั้นมา เป็ดน้อยจึงเป็นเพื่อนเล่นกับน้ำใส นิทานเรื่องน้ำแปลงร่างสนุกไหมคะเด็กๆ เรามาตอบคำถามท้ายเรื่องนิทานกันนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง ภาพใดคือลักษณะของน้ำใส คำถามข้อที่สอง ใครช่วยเหลือเป็ดน้อย คำถามข้อที่สาม ใครเป็นเพื่อนเล่นกับน้ำใส คำถามข้อที่สี่ น้ำแก้วไหนมีปริมาณมากที่สุด และคำถามข้อที่ห้า น้ำแก้วไหนมีปริมาณน้อยที่สุด ตอบคำถามได้ไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ